สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูซีรีส์รักของคุณค่ะ ซีรีส์รักซีรีส์ love ของคุณเนาะเราจะมาดูกันซิว่าเวลาเกิดปัญหาอะไรทำไมเขาเพิกเฉยต่อปัญหา หรือเขาไม่ใส่ใจไม่อธิบายไม่งอนง้อหรือเขาไม่คุยกับเราแล้วก็หนีไปเลย เงียบไปเลยไม่คุยกันเลย อยู่ๆก็หายไปเลยอ่ะเรามาดูกันซิว่าทำไมเขาเงียบทำไมเขาไม่พูดทำไมเขาไม่บอกทำไมเขาไม่เรียกร้อง หรือทำไมเขาถึงหายไปเออมาดูซีมาดูซีรีส์รักของคุณก่อน ซีรีส์รักของคุณเป็นซีรีส์รักแบบไหนซีรีส์รักซีรีส์ love มากันที่ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ เรามาดูกันซิว่าซีรีส์ของคุณเป็นรักแบบไหนกันนะจ๊ะดินจ้า Page of Pentacles ค่ะ King of Wands King of Swords ปัดโท อ่าแปดถ้วย Two of Cups จ้ะเรารักกันทำไมเราถึงเดินออกไปล่ะ ใช่ อ่ะดูของเขาสิ อาจารย์มองเห็นความรักนะ มันอยู่ตรงนี้ Two of Cups Love Love แม่เจ้า รักกันชอบกันไม่ได้กัน รักที่ต้องการผลประโยชน์ไหม รักที่ต่างฝ่ายต่างรักอีกฝ่ายหนึ่งบริสุทธิ์ใจหรืออีกฝ่ายหนึ่งไม่บริสุทธิ์ใจไหม รักที่นานๆมาเจอกันทีไหม โอเค มา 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 โอเค ดินจ๋าพฤษภกันย์มังกรจ๋า Page of Swords เป็นไพ่ใบแรกของคุณเป็นลักษณะของการการที่ใครสักคนกลับมา คุณคุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่เป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัย แยกจากกันไปยาวนานแล้วอยู่ๆก็กลับมาเจอกัน อยู่ๆก็กลับมามารู้สึกถึงกัน อาจจะเป็น puppy love สมัยเด็กๆก็ได้ คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถเขาเป็นคนเก่งมีความสามารถเขาเก่งคุณเก่ง มีความรับผิดชอบด้วยกันทั้งคู่ มี sense ด้วยกันทั้งคู่ มีความเป็นตัวตนของของตัวเองทั้งคู่เก่งด้วยกันทั้งคู่เอออารมณ์ประมาณเท่าเทียมกันเลยนะจ๊ะมันรักกันแต่คุณอาจจะรู้ถึงความสัมพันธ์ที่ มัน มันเป็นความรักได้ แต่ใครบางคนอาจจะไม่สามารถจับมือคุณไปถึงจุดหมายปลายทางได้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรือรักครั้งนี้อาจจะมองถึงผลประโยชน์การตอบแทนเงินทอง การ support support ใจ support เงิน support เซ็ก support อะไรต่างๆ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นคนที่ทำงานเดียวกันก็ได้ เขาชอบเราเพราะเราเป็นมีผลประโยชน์กับเขาคอยคุ้มครองคุ้มกันเขาได้ บางคนเป็นเจ้านายลูกน้อง บางคนเป็นคนรักเก่า บางคนเป็นเพื่อนเก่า เพื่อนร่วมรุ่นร่วมเรียน หรือบางคนอายุต่างกันเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน อารมณ์นี้ เขาอาจคุณอาจจะมองถึงความสัมพันธ์ที่ใครก็ตามเขาชอบคุณก็จริงอะแต่ชอบคุณคงไม่มากพอพอถึงเวลาในความสัมพันธ์นี้แล้วอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ที่มันไม่อาจจะเป็นจริงได้หรือใครคนนั้นของคุณค่อนข้างจะมีอีโก้ ค่อนข้างจะมีอีโก้ค่อนข้างจะต้องการหรือค่อนข้างจะมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากเกินไปก็เป็นไปได้เหมือนกัน คุณอาจจะบอกถึงความชัดเจนในความสัมพันธ์หรือคุณอาจจะดูนิ่งๆเฉยๆเขาก็ดูนิ่งๆดูมีกลิ่นด้วยกันทั้งคู่ค่ะต่างคนต่างนิ่งด้วยท่าทีของอยากได้ความต้องการอยากได้ความรักนี้ไหมอยากได้ต้องการความสัมพันธ์นี้ไหมต้องการแต่ก็ดูท่าทีของแต่ละฝ่ายด้วยว่าท่าทีของแต่ละฝ่ายเป็นอย่างไรซีรีส์รักของคุณอาจจะมีความรู้สึกที่ขัดแย้งความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันคุณคิดอย่างหนึ่งเขาคิดอย่างหนึ่ง The Devil เอ ไพ่มาสามสำรับไม่ใช่สามธาตุ Devil ขึ้นมาทั้งสามธาตุเลยจานเปลี่ยนไพ่เราด้วย ความรักรักคนมีเจ้าของค่ะใครสักคนรักคนมีเจ้าของใครสักคนรู้ว่ารักครั้งนี้เนี่ยมันไม่อาจเติมเต็มกันได้รักครั้งนี้มีแต่เจ็บแต่ใครบางคนก็รู้รู้ทั้งรู้แต่ก็อยากเดินเข้าไปในความสัมพันธ์นี้อืมเขาอาจจะรู้ถึงความสัมพันธ์กับคุณ คุณอาจจะรู้ถึงความสัมพันธ์ของเขาแต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ย มันดูแล้ว ใครบางคนยอมรับได้เขาเรียกว่ายอมรับได้กับความสัมพันธ์นี้รับได้แบบไหนอาจจะรับรู้ว่าคุณเป็นคนมีเจ้าของอาจจะรับรู้ว่าคุณมีใครแต่เขารับได้ตอนแรกๆเขารับได้เขาไม่เรียกร้องเขาไม่ต้องการแต่พอเข้าไปสิบแปดบวกกันเรียบร้อยแล้วมันเกิดความต้องการผลประโยชน์มันมารักแรกเงินเงินแรกรักแรกเซ็กแรกผลประโยชน์หรือเปล่า มันมีความรุ่มหลงกันไหมหลงกันแค่หน้าตาหลงคารมอยากได้ต้องการเหนือการควบคุมของใจ อารมณ์ประมาณนั้นแต่รักนี้ มันมีใครบางคนที่ไม่สามารถจะ มันมีมันเขาเรียกว่าอะไรรู้ทั้งรู้แหละว่ารักเนี้ยมันไปไม่ถึงเส้นเส้นทางเส้นทางหรือฝั่งฝันแน่ๆแต่ก็ยังจะดิ้นรนแต่ก็ยังจะเข้ามาแต่ก็ยังจะพยายามที่จะยื้อพยายามที่จะเขาเรียกว่ารู้ทั้งรู้ รู้ทั้งรู้เขามีเจ้าของนั่นแหละ แต่ก็รู้อยู่ว่าความรักความสัมพันธ์นี้จุดจบแล้วก็เป็นจุดจบเดียวกันคือก็ไม่ได้สามารถแต่งงานมีครอบครัวอยู่กินหรือเป็นแฟนที่ดีกันได้รู้ทั้งรู้แต่ก็ยอมเข้ามาอยู่ตรงนี้คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ อืมความสัมพันธ์ซีรีส์รักครั้งนี้เนี่ย มีความรู้สึกถึงความขัดแย้งทางความรู้สึกความคิดค่ะ ความขัดแย้งทางความคิดความขัดแย้งทางเรื่องของ ของความเป็นจริง บางทีบางคนก็อาจจะทำใจตามทำใจยอมรับในความสัมพันธ์นี้อยู่แล้วว่าฉันมาทีหลัง ฉันก็อาจจะฉันรักเธอจนฉันไม่อาจห้ามใจได้ ฉันก็จะอยู่ในที่ของฉันรู้อยู่รู้กิน รู้ที่รู้ทาง แต่พอความสัมพันธ์เข้าไปแล้ว มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่เรียกร้องต้องการ ตอนแรกไม่ได้เรียกร้อง ตอนหลังเริ่มเรียกร้องความใส่ใจ เรียกร้องเงินทองก็ได้ เรียกร้องผลประโยชน์ เรียกร้องการใส่ใจ จนทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปกันได้ยาก มีทั้งคำพูดที่ถกเถียงความคิดที่สวนทาง และยังออกไปจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ คาราคาซังทะเลาะกันบ้าง บอกเดี๋ยวบอกรัก เดี๋ยวบอกเลิก อยู่เป็นเนืองๆ อารมณ์นี้ ซีรีส์รักครั้งนี้เนี่ย มันดูแล้วจะยากต่อการที่จะเดินไปจริงๆ เพราะมันบางคนเป็นเพื่อนที่ทำงานเดียวกัน เป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง แล้วก็ความสัมพันธ์ที่มันมีมันมีความไม่สบายอกสบายใจต่อกันค่ะ ถ้ามีความสัมพันธ์นี้แล้วมีแต่ความเครียด เพราะฉะนั้นมีใครบางคนตัดสินใจที่จะเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ ถ้ามีรักแล้วมีทุกข์ก็ไม่มีดีกว่า อารมณ์นั้น นี่คือซีรีส์รักของคุณ ซีรีส์รัก ซีรีส์ love ไป ไปดูซิว่า เวลาเกิดปัญหาทำไมมีคนหนึ่งที่เงียบค่ะ อาจจะเป็นคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ ไพ่เป็น vice versa ได้ ความเงียบบ่งบอกถึงอะไร ความเงียบการไม่แก้ปัญหา การไม่ไม่พูดอะไร เราเงียบเขาเงียบ ไม่ไม่อธิบาย ไม่พูดไม่จา ไม่ทักไม่ทาย หรืออยู่ๆก็ห่างหายไปเฉยๆ ความเงียบของคุณบ่งบอกถึง ความเงียบของเขาบ่งบอกถึงอะไร ทำไมถึงเงียบ ทำไมถึงเงียบเหรอ เขาอาจจะมองว่าต่างคนต่างเราอาจจะใช้ความเข้าใจกันค่ะ ใช้ความเข้าใจกันเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเราเคยคุยกันไว้แล้วนี่นา ว่าเราจะรักกันยั่งยืนนาน เราจะอยู่กันไปนานๆในสภาพแบบนี้ และคุณก็คุณเขาก็รู้ทั้งรู้ว่าในความสัมพันธ์ที่มันเติมเต็มได้บางสิ่งบางอย่าง ว่างก็คุย ไม่ว่างก็ไม่คุย ว่างก็มาเจอกัน ไม่ว่างก็ไม่มาเจอกัน เขาอาจจะมองว่ารู้อยู่แล้ว รู้คำตอบในความสัมพันธ์นี้อยู่แล้ว ตั้งแต่แรก ตั้งแต่แรกนะ ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมที เข้าใจกันรับรู้ได้ รู้อยู่แล้ว นั่นแหละ เขาเงียบ เขาเลือกที่จะเงียบ เพราะว่าต่างคนต่างรู้อยู่แก่ใจ ว่าเราสองคนเดินมาถึงจุดจุดนี้ได้อย่างไร อืม ทำไมเขาเลือกที่จะเงียบ เพราะเขาไม่ได้ต้องการอธิบายอะไรให้กับคุณได้รับรู้ เพราะว่าเขาอาจจะมองว่าคุณรับรู้ คุณรับรู้เงื่อนไข คุณรู้เงื่อนไขในความสัมพันธ์นี้แต่แรกแล้ว ก็เลยไม่พูดเยอะ เออ เขารักคุณไหมล่ะเดนจ๋า เขารักคุณไหมพฤษภกันมังกร หรือใครบางคนในที่นี้อาจจะเป็นคนที่มีคนเลือกตัวเลือกเยอะก็ได้นะ เขารักคุณไหมไม่รักไม่เจ็บค่ะ เขาเบื่อกับปัญหาที่มีอยู่ เขาอยากจะจบ เขารักคุณไหมเบื่อกับการทะเลาะ เบื่อกับการไม่เติมเต็ม เบื่อกับสิ่งที่คุณเป็น ใช่ ในใครบางคนไม่ยอมตัดสินใจ ไม่ยอมทำอะไร นิ่งเฉยต่อปัญหา อีกฝ่ายหนึ่งงอน อีกฝ่ายก็ไม่ง้อ อีกฝ่ายหนึ่งไม่คุย อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่คุย เพราะฉะนั้นกับความสัมพันธ์ที่อีกฝ่ายเงียบก็ไม่มีอะไรจะต้องคุยกัน มันก็คงจะต้องจบกันไปแบบนี้ มันอาจจะต้องไม่ยะไม่ไม่ไม่ยืดเยื้อ ไม่ลากกันไปอีกยาวไกล บางคนจบกับความสัมพันธ์แบบนี้เพราะว่า มันอยู่แล้วยากเกินไปค่ะ อยู่แล้วยากเกินไป อีกฝ่ายหนึ่งคิดว่าในความสัมพันธ์นี้ความรักนี้ไม่ได้มีอยู่จริง มันมองถึงความรักที่อีกฝ่ายรักเราไหม ถ้าเขารักเราเขาต้องยื้อ ถ้ารักเราเขาต้องแก้ปัญหา ถ้ารักเราเขาต้องแสดงออก อืม มันเลยทำให้ความสัมพันธ์จบลง แล้วคุณกับเขามีความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงต่อไปในอนาคตคะ มันจะเป็นยังไงต่อไป เสียใจ รักกันแต่ก็เฉยๆ ก็คงจะต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองค่ะ เดินออกไปจากความสัมพันธ์ ไปเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง อีกฝ่ายก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไร ถึงฉันจะรักแต่ฉันก็ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามวิถีค่ะ คืออยากอยู่ก็อยู่ รักนะ แต่ว่ารักเราต้องมีความเข้าใจ รักนะ แล้วรักแล้วต้องมีความรู้สึก อีกคนนึงอ่ะมีตัวเลือก มีตัวเลือก เพราะฉะนั้นไม่มี มีตัวเลือก มีอีโก้ มีคนที่เป็นตัวจริงอยู่แล้ว เขาไม่พยายามกับความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นคุณไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าที่อาจารย์อ่าน อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่จะเงียบน่ะ อาจจะเป็นคุณก็ได้เลือกที่จะไม่จัดการอะไรอ่ะ อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่น้ำท่วมปากพูดอะไรไม่ได้ เพราะคุณมีคนในใจ เพราะคุณมีตัวจริงของคุณอยู่แล้ว ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างเห็นพ้องต้องกันในเรื่องของการจีบ การอยู่ร่วมกัน การมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งร่วมกัน ก็เห็นชอบกันตั้งแต่แรกแล้ว อารมณ์ประมาณนี้ อืม รู้ทั้งรู้ เอางี้ รู้ทั้งรู้ เขามองว่าถ้า ยอมรับเงื่อนไขกับความรักความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ เราก็คงจะไปด้วยกันยาก และถ้ามีความสัมพันธ์ต้องมานั่งทะเลาะกัน ต้องมานั่งทะเลาะบวกกับความต้องการ บวกกับสิ่งที่อยากได้ เขาไม่อยากได้แบบนั้น อยากได้ความรักที่เข้าอกเข้าใจ อยากได้ความรักที่เกิดการเติมเต็มกับความสุข แต่ถ้ารักแล้ววาดหวังคลั่งรัก บางคนอยู่ในอาการของการคลั่งรักมากเกินไปว่า คนคนนี้อบอุ่นดี รักเราดี คงจะดูแลเราได้ดี แต่พอเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์จริง ๆ แล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเลย มีแต่การวาดฝัน พอวาดฝันมาก คลั่งรักต้องการอยากได้มาก แต่ความสัมพันธ์นั้นก็ไม่ได้มีอยู่จริง อืม อ่ะ ในบางคนจะมีโอกาสกลับคืนมาไหม จะมีโอกาสเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม มีโอกาสกลับคืนมาไหม โอกาสมีถ้าละ ถ้าละทิ้งและไม่คาดหวังค่ะ ใช่ เพราะคุณก็มีอีโก้ เขาก็มีอีโก้ และรักครั้งนี้มันไม่ได้มีกันแค่สองสามคนจริงๆนะ อาจารย์มองว่ามันมีสามสี่คนด้วยซ้ำ อืม เพราะฉะนั้นต่างคนต่าง ต่างคนต่างเลือกที่จะยืนในจุดที่ตัวเองคิดว่าดี เลือกที่จะยืนในจุดที่ไม่ง้อกัน อีโก้สูงส่งมาก ถือดาบกันคนละเล่ม ความคิดเยอะ ตรรกะเยอะ คุณเป็นควีนถือดาบ เขาเป็นคิงถือดาบ ดาบกันตีกันชงเชงชงเชงนะ คุณมีอีโก้ เขามีอีโก้ คุณมีความคิด เขามีความคิด คุณมีตรรกะ เขามีตรรกะ คุณมี ความเป็นตัวตนของคุณ ใจเด็ดใจแข็งเขาก็เป็น เพราะฉะนั้นรักนี้คงจะไม่ถึงจุดฝันหรอก ต่างคนต่างไปน่าจะดีแล้วล่ะ โอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ